สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 จะเป็นรางวัลที่ 1 แถวที่ 1 จะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่ 7 จะเป็นแถวที่ 10 ถึงแถวที่ 18 จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้าย 3 ตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งรวมทั้ง 4 ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่ 19 และแถวที่ 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่น 2 ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ถูกมาแล้ว 6 งวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้จะใช้แถวที่ 5 บวกกัน 2 ครั้ง บวกได้แถวที่ 8 บวกได้แถวที่ 18 และบวกด้วยแถวที่ 20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วย 1 ก็จะได้เลขเด่น 2 ตัวบนนะครับ เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 16 พฤศจิกายน ปี 64 ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้น คืองวดที่ 1 พฤศจิกายน ปี 64 3 บวก 3 เป็น 6 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 5 เป็น 15 15 บวก 5 เป็น 20 20 บวก 1 เป็น 21 ก็จะได้เลขเด่น 1 ผลการออกเลขท้าย 2 ตัวบนออก 6 1 เขาเลข 1 นะครับ เข้า 2 ตัวบนเป็นงวดที่ 1 ต่อไปเป็นงวดที่1ธันวาคมปี64ก็จะใช้ผลของงวดวันที่16พฤศจิกายนปี64 6บวก6เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก4เป็น20 20บวก7เป็น27 27บวก1เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนออก58เข้าเลข8นะครับเข้าเป็นงวดที่2ต่อไปเป็นงวดที่16ธันวาคมปี64ก็จะใช้ผลของงวดวันที่1ธันวาคมปี64 5บวก5เป็น10 10บวก0เป็น10 10บวก0เป็น10 10บวก2เป็น12 12บวก1เป็น13ก็จะได้เลขเด่น3ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนออก3 5เข้าเลข3นะครับเข้าเป็นงวดที่3ต่อไปเป็นงวดที่30ธันวาคมปี64ก็จะใช้ผลของงวดวันที่16ธันวาคมปี64 3บวก3เป็น6 6บวก9เป็น15 15บวก9เป็น24 24บวก3เป็น27 27บวก1เป็น28ก็จะได้เลขเด่น8ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนออก6 8เข้าเลข8นะครับเข้าเป็นงวดที่4ต่อไปเป็นงวดที่17มกราคมปี65ก็จะใช้ผลของงวดวันที่30ธันวาคมปี64 6บวก6เป็น12 12บวก1เป็น13 13บวก9เป็น22 22บวก6เป็น28 28บวก1เป็น29ก็จะได้เลขเด่น9ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนออก5 9เข้าเลข9นะครับเข้าเป็นงวดที่5ต่อไปเป็นงวดสุดท้ายนะครับคืองวดที่1กุมภาพันธ์ปี65งวดล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับก็จะใช้ผลของงวดที่17มกราคมปี65 5บวก5เป็น10 10บวก1เป็น11 11บวก6เป็น17 17บวก2เป็น19 19บวก1เป็น20ก็จะได้เลขเด่น0ผลการออกเลขท้าย2ตัวบนงวดล่าสุดที่ผ่านมาออก08เข้าเลข0นะครับเข้า2ตัวบนเป็นงวดที่6ติดต่อกัน
ไม่ว่าในอนาคตเราจะต้องเจอกับอีกกี่เรื่องราวร้ายที่จะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพทำให้เราเจ็บป่วยและมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีจึงรวบรวมสารสกัดที่มากด้วยคุณประโยชน์ไว้ในเม็ดเดียวมีวิตามินจากธรรมชาติของสารสกัดผลไม้ทั้งสารสกัดจาก Green Acerola Cherry ที่มีวิตามินซีสูงกว่าส้มถึง 80 เท่าสารสกัด sea buckthorn และสารสกัด citrus bioflavonoid ซึ่งล้วนมีความสำคัญต่อร่างกายที่ทั้งช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันและบรรเทาอาการหวัดลดอาการภูมิแพ้เสริมสร้างคอลลาเจนและยังมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยให้ผิวและดูอ่อนกว่าวัยเพิ่มความกระจ่างใสให้แก่ผิวของคุณ บูมวิตซีดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปสามารถอยู่ในร่างกายได้นานถึง 6 ชั่วโมงและไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร นอกจากวิตามินซีแล้วยังมีสารสกัดเมล็ดองุ่นและกรดอัลฟาไลโปอิกที่ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้และยังอุดมไปด้วยวิตามิน B และ D ที่ช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานทั้งระบบประสาทและระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมวิตซีอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายรสชาติอร่อยรับประทานง่ายพกพาสะดวกจึงทำให้การดูแลสุขภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อรับมือกับทุกสถานการณ์เติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วยบูมวิตซี
เอามาดูนะครับว่าสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น2ตัวบน งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปี 65 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดล่าสุดที่ผ่านมา คืองวดที่1 ธันวา 1 กุมภาพันธ์ปี 65 0 บวก 0 เป็น 0 0 บวก 6 เป็น 6 6 บวก 2 เป็น 8 8 บวก 0 เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 ก็จะได้เลขเด่น 9 ดังนั้นสูตรนี้เราจะได้เลขเด่น 2 ตัวบน งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปี 65 ที่จะถึงนี้ ได้แก่เลข 9 นะครับ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับเลขเด่น 2 ตัวบนที่ได้นี้ ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผมก็ไม่อาจจะทราบได้ว่ามันจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
พี่ป้องนะครับพี่ป้องนวัดเองนะครับวันนี้ก็สนุกสนานมากนะครับได้มาร่วมงานวันแรกเลยนะครับกับบูมวิซีของเรานะครับทานง่ายใครเป็นภูมิแพ้นี่ดีมากนะครับทานแล้วพอตื่นเช้ามาก็จะหายคนที่ชอบไอชอบจามก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็ช่วยเรื่องของผิวพรรณ มาเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายด้วยบูมวิซีกันนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับตัวแทนจำหน่ายดีไอคอนของเรานะฮะมีอยู่ทั่วประเทศเลย
ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ 16 คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลัก10ล่าง เลขเด่น2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน ปักหลักร้อยบน ปัก2ตัวบน แล้วก็3ตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลัก10ล่าง 2ตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลัก10บน หลักร้อยบน 2ตัวบน แล้วก็เลขดับ3ตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ